ของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้าง เรื่องราวของซิตี้นะครับก็คือดีลที่ชื่อว่านิโก้กอนซาเลสนะครับ ดีลของนิโก้กอนซาเลสคือใคร เขาคือนะครับดาวรุ่งเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เขาคือตอนนี้แมนซิตี้เนี่ยนะครับต้องการเซ็นสัญญากับนิโก้กอนซาเลส อย่างไรก็ตามนะครับดาวเตะคนนี้อายุ 23 ปีนะครับเล่นให้กับสโมสรปอร์โตแล้วก็ติดทีมชาติสเปนรุ่นU21 ปีนะครับนี่คือข้อมูลพื้นฐานของเขานะแต่อย่างไรก็ตามนะครับการที่รอยคิลี่นะครับไปอยู่ที่ยูเวนตุสเนี่ยก็ทำให้โอกาสที่ลิเวอร์พูลจะเซ็นสัญญากับรอยคิลี่เป็นไปไม่ได้นะครับก็แจ้งคร่าวๆประมาณนี้นะครับ หมดหรือยังโอ้โหวันนี้ข่าวเยอะนะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้กันไปเลยนะครับเป็นเรื่องราวของเคนานเยนดิสนะครับถ้าดิวอาเรฮันโด กรานาโชล่ม ผมย้ำ